ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจของสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวานนี้ ต้องไปฟังท่าทีของสวทรงเดชเสมอคำสวทรงเดชเสมอคำเนี่ยบอกเมื่อวานนี้นะครับท่านผู้ชมครับระบุว่า กระแสข่าวขั้วการเมืองฟอร์มทีมจัดรัฐบาลเดินสายล็อบบี้สวกลุ่มอิสระ50 คน จากกลุ่มอาชีพต่างๆให้เลือกคุณพิธา เป็นนายก คุณทรงเดชบอกมีฝ่ายการเมืองติดต่อมาพูดคุยทำความเข้าใจจริงๆแต่ไม่ใช่เชิงล็อบบี้ขอคะแนนให้พิธา ส่วนตัวสวทรงเดชบอกว่าผมสนับสนุนพรรคเสียงข้างมากให้เป็นนายก แต่ไม่รู้ว่าสวสายอาชีพคนอื่นๆจะคิดเหมือนกันหรือไม่สวทุกคนทุกกลุ่มเห็นตรงกันอันนี้คุณทรงเดชว่านะ ไม่เห็นด้วย กับการไปแตะต้องมาตรา112ไม่ว่าจะยกเลิกหรือแก้ไข ห้ามทำเด็ดขาด กฎหมายเดิมดีอยู่แล้ว ถ้าพรรคก้าวไกลประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวมาตรา112คุณทรงเดชเชื่อว่าเสียงสวพร้อมจะยกมือให้คุณพิธาเต็มสภา ก็ต้องรอดู MOU ของพรรคก้าวไกลซึ่งจะเป็น MOU พรรครัฐบาลแถลงวันพรุ่งนี้จะชัดเจนเรื่องมาตรา112อย่างไร ส่วนประเด็นว่าสวสายสองลุงประเมินว่า จะมีสวที่ไปยกมือเห็นชอบคุณพิธาประมาณ20คน คุณทรงเดชเนี่ยบอกนะครับว่าส่วนตัวเชื่อว่ามีเกิน20แต่ จะไปถึง60กว่าเสียงตามจำนวนที่ยังขาด ขึ้นอยู่กับการประสานงาน จะต้องมาคุยกันแบบมิตรไมตรีเหมือนที่รองนายกวิษณุเครืองามบอกเอาไว้ ปรารถนาสารพัดในปัตตภีเอาไมตรีแลกได้ดังใจจง ไม่ใช่มาด่ากันตลอดแล้วใครจะเลือกให้แต่ยังมีเวลายาวยังมีเวลาอีกยาวที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ยังมีเวลาทำความเข้าใจกันได้ ถามต่อไป กระแสข่าวแกนนำสวสายสองลุงรู้ใช่ไหมหมวยสายสองลุงคืออะไร
ลุงป้อมลุงตู่
ถูกต้อง
ค่ะ
ยังไง จะให้สวโหวตงดออกเสียงคุณพิธา คุณทรงเดชบอกก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าสวจะทำตามหรือไม่ แต่ทุกอย่างมันมาถึงบทสรุปเรื่องมาตรา112นี่แหละ
คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากพรรคก้าวไกลแสดงความชัดเจนไม่แตะต้องมาตรา 112 อาจมีเสียงสวเห็นชอบเกินกว่า 60 เสียง
แต่
ถ้าไม่มีความชัดเจนก็ไม่มีทางได้เสียงถึงแน่นอน
เพราะฉะนั้น
ฝากบอกถึงพรรคก้าวไกลต้องพูดให้ชัดเจนยกเลิกความคิดแก้ไขมาตรา 112 อย่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตอบไม่ชัดเจนจะแก้ไขลดโทษมาตรา 112 ก็ไม่ได้ห้ามแตะต้องมาตรา 112 แม้แต่นิดเดียวถ้าทำได้สวพร้อมที่จะให้ความเห็นชอบนายพิธาแต่ถ้าไม่ยกเลิกเรื่องนี้ยังเป็นสายล่อฟ้า
นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะสวเนี่ยเขาชัดเจน มุมที่นับวันยิ่งจะชัดว่าต้องมีการประกาศท่าทีชัดเจนเรื่องมาตรา112ว่าจะไม่แตะต้อง ขณะเดียวกันท่านผู้ชมเราได้รับการยืนยันว่าใน MOU ที่จะแถลงในวันพรุ่งนี้ ไม่มีมาตรา112 คือจะไม่มีการกำหนดลงไปว่ารัฐบาลนี้ มีภารกิจที่จะแก้ไขมาตรา 112 ไม่มี ขณะที่พรรคก้าวไกล ก็บอกในทำนองว่าก็จะไปผลักดัน ให้เกิดการเสนอกฎหมายเข้าไปพูดจา กันในสภา
ค่ะ
แล้วในสภาก็จะเป็นผู้ว่ากันต่อไปไม่ได้ในนามรัฐบาลฟัง